อ่าสวัสดีครับเราอยู่กันที่วัดอินทรวิหารนะครับขบวนแห่ได้ออกไปจากวัดละเดี๋ยวสักพักเขาก็จะวิ่งเข้ามา ไม่ใช่วิ่ง <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะแห่เข้ามาในวัดอีกรอบหนึ่งทีนี้เราจะมาดู บรรยากาศภายในวัดนะครับแล้วก็ใกล้ๆเนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคมนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับก็ ทางวัดจะได้จัดงานงานวัดเลยยิ่งใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในวัดดูครับ นี่นะครับมามา สาธุท้าว สุพรรณบัตรนะครับท่านขวัญทองนะครับนี่ท้าวองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ท้าวหิรัญบัตรนะครับท่านขวัญเงินนะ นี่นะครับ โอ้ อืม วัดนี้วัดใหญ่นะครับแล้วก็ มีชาวต่างชาติสนใจเข้ามา เยี่ยมชมด้วยนะครับแล้วก็ อีกครั้งนะครับ ทางวัดกำลังจะมีงานนะครับ งานวัดนะครับจัด ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงสิบมีนาคมเลยสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศภายใน ในลานวัดก่อนนะครับก่อนที่ ขบวนแห่จะกลับเข้ามาในวัดอีกนะครับ เมื่อกี้เป็น ผู้จัดก็คือ บริษัท ท็อปไลน์มิวสิกนะครับมีเวทีใหญ่ๆเลยนะครับนี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ วันนี้ถือว่าไม่ร้อนนะ แดดออกนิดหน่อยนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็ราวๆสัก เกือบจะหกโมงเย็นละนะครับแดดกำลังจะหมดละ นะ นี่นะครับเป็นจุดที่ไหว้เทพ มหาเทพท้าวมหาพรหมนะครับนี่นะครับ นี่ก็ มีโอกาสพาทัวร์วัดเลยแล้วกันนะครับ โอ้ในนี้ก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ มีพระสังกัจจายมีปู่ตากด้วยนะแล้วก็มีพระปิยมหาราชด้วยนะครับ นี่พามาดูรูปปั้นนะครับ นี่นะครับนี่คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ นี่นะครับ องค์จตุคามรามเทพนะครับนี่ พาทัวร์วัดนะครับ มีองค์สมเด็จโตนะ โอ้ ที่วัดแห่งนี้สวยนะ นี่นะครับ พระอุโบสถสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อื โอ้แล้วดูตามแนวกำแพงนะครับนี่ โอ้เป็นที่ไว้อัฐินะครับ เป็นตู้เป็นกระจกอย่างนี้เลยอืม ก็สะดวกและง่ายต่อผู้ที่มากราบ ไหว้นะครับอืม อืม โอ้นี่นะครับมีทางขึ้นด้วยเหรอ อืมไม่รู้เขาเปิดให้ขึ้นหรือเปล่าคิดว่าไม่นะ งานวัดไม่รู้ว่าหลวงพ่อจะเปิด ให้หรือเปล่า โอ้ข้างล่างมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปทางฝั่งนู้นกันครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ อ่า อันนี้ก็ ด้านข้างนะครับในด้านข้างเดินทะลุออกมา ก็เป็นส่วนของวัดอีกนะ นี่เริ่มมีป้ายเชิญชวนละ นี่นะครับ จุดไหว้ นี่พระพุทธรูปปางสมาธินะครับ อืม อ่าตรงนี้ก็เป็น จุดตู้รับบริจาคนะครับทำบุญน้ำมันตะเกียงแล้วก็ซื้อผ้าไตรนะครับ ทำบุญผ้าไตรเนี่ยแล้วก็เขียน อืม มายืนขอพรรับพลังกันตรงนี้กันนะครับ ดูตรงส่วนต่อไปนะครับ นี่เขาก็เตรียม เตรียมงานเตรียม ต้อนรับคนที่เข้ามาเที่ยวงานวัดแต่ยังไม่ถึงนะงานจะมีวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนาถึงสิบมีนานี้นะครับ อันนี้คือบ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่า ลองดูแล้วกัน อืม โอ้นี่ดูเสาเขามีภาพบอกเสากลางบ่อน้ำมนต์สมเด็จโตก่อนบูรณะ อืม อืม โอ้ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บอัฐินะครับ อืม ฝั่งนี้ก็เป็นหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงิน หลวงปู่สุขนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับนี่ แล้วก็เดินอ้อมมาทางนี้ก็จะเป็นพระเศรษฐีนวโกฏนะครับนี่อืม นี่หลวงพ่อปานนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ มหาราชนะครับนี่ อืม ส่วนองค์นี้ก็คือพระ พระกสิติคันโพธิสัตว์นะครับอืม ข้างบนนี้เขายังไม่ให้ขึ้นนะครับเพราะว่า กำลังบูรณะอยู่นะ โอ้ อันนี้ครูบาศรีวิชัยนะครับ โอ้เอามาทางนี้ก็ ก็มีนะครับอีกโอ้ โอ้โหสวยจริงๆเนี่ยทางนี้เขากำลังบูรณะอยู่นะครับ ด้านหลังหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ เห็นหลวงพ่อสดนะครับ หลวงปู่แหวน <laughs> หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ โอ้เหมือนหลวงปู่มองมาเลย <laughs> หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่โอ้ ใครมีโอกาส เข้ากรุงเทพมานะครับได้ดูคลิปนี้นะ หรือคนที่อยู่กรุงเทพก็ได้ นนทบุรีนะมาเที่ยวที่วัดนี้ได้ นี่องค์หลวงปู่อะไรเอ่ย ไม่มีชื่อบอกนะครับ อืม แล้วก็หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ อ่าตอนนี้ขบวนที่เราเห็นตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาก็ได้เดิน กลับมายังที่วัดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขบวนของ สิงโตนะครับแล้วก็ ขบวนแห่ต่างๆนะครับที่ออกไป
ตัวเดียวที่ทำให้คนเดียว คน ให้เรามองบนที่รู้ใจคนมาดักก็ลืมลังไฟ ได้แต่คนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงให้สาวหน้านอนทำเต้าตัวคนเจ้าที่หลวงเอาเลยที่หลวงไม่นอน นึกไว้แล้วแหละ
ตรงนี้ สุดยอดครับ ตรงนี้ก็คือจุดยืนรับน้ำทิพย์มนต์สมเด็จทันใจนะครับนี่ เออพอเหยียบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีน้ำกระเด็นออกมา ดูนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย เออเป็นน้ำอาจจะไม่เห็นผ่านกล้องนะแต่พอเหยียบตรงนี้มันจะเป็นสปริง เนี่ยพอเหยียบปุ๊บก็จะมีน้ำออกมาพรมน้ำมนต์ให้เราเออ ดีมากๆเลยเมื่อกี้พอเหยียบตรงนี้ปุ๊บเราจะมีน้ำ น้ำไม่ได้พุ่งมาจากตรงนี้นะ น้ำไม่ได้พุ่งมาจากนี้แต่เป็นน้ำที่พุ่งมาจากตรงนี้เลยนะครับนี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยเป็นน้ำพุ่งออกมาจาก นี่นะครับไม้คทาของหลวงพ่อถืออยู่ก็จะลงเข้าตรงนี้พอดีเลย ถ้าใครเอาหัวไป ไปไปไปลองไปลองรับก็เหมือนกับมีน้ำมนต์พรมหัวเลยนะครับ นี่ใครดูนะครับ อ่าเป็นไงครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ นี่เลย นี่นะครับ อ่า สาธุสาธุสาธุ นี่พาทัวร์วัดอินทรวรวิหารนะครับ อ่าบางคนเขาเรียกว่าวัดอิน นะครับเรียกสั้นๆนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับชอบไหม <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวงานวัดกับทางวัดที่นี่แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวนั่งรอขบวนแห่ก่อน เราจะดูเขาเผื่อจะมีโชว์สิงโตนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ